สวัสดีครับ กลับมาพบกับ AV Tech Guide Review อีกแล้วนะครับ วันนี้ผม เอ็ม AV Tech Guide ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung มาแนะนำกันนะครับ นี่คือ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S มือถือน้องใหม่ราคาเบาๆจาก Galaxy A Series นะครับ ที่มาพร้อมกับจุดเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องที่จัดเต็มมาให้ถึง สาม ตัวเลยนะครับ ให้เราถ่ายรูปได้คมชัดเก็บทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะระยะใกล้หรือระยะไกล หรือถ้าจะใช้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงก็ยังพร้อมให้ standby ใช้งานได้ทั้งวันแบบไม่มีสะดุดอีกนะครับ เพราะว่ากันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แบตของมันเนี่ยอึดมากนะครับสำหรับอีกหนึ่งข่าวดีที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S เนี่ยเขาเปิดตัวมาและพร้อมขายแล้วนะครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงมือถือของ Samsung นะครับ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงรุ่นเรือธงอย่าง Galaxy S Series แต่ทราบไหมล่ะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยใน Galaxy A Series ของ Samsung นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเล็กของเขาเนี่ยก็ยังมีจุดขายที่ความคุ้มค่า ซึ่งก็เป็นที่หมายตาของใครหลายๆคนเช่นกันนะครับ ทีนี้เพื่อพิสูจน์ว่ามันคุ้มค่าจริงไหม เรามาดูกันนะครับว่ามือถือราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทรุ่นนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง สำหรับความคุ้มค่าอย่างแรกนะครับ ผมว่ามันเป็นมือถือที่นอกจากแบรนด์เนี่ยจะน่าเชื่อถือนะครับ รูปทรงยังออกแบบมันได้ดูดีด้วยนะครับ ตามขอบเหลี่ยมของเขานะครับ มีความโค้งมนนะครับ จับได้กระชับมือด้วย ขนาดเครื่องก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยงานเคลือบผิวของเขานะครับ ก็ยังดูออกไปในแนวเรียบหรูนะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะมีสีดำนะครับ แล้วก็ยังมีสีเขียวอย่างที่อยู่ในมือผมผมตอนนี้ให้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามสไตล์ของแต่ละคนครับ มือถือรุ่นนี้นะครับยังรองรับระบบ สอง ซิมอีกนะครับ พร้อมเพิ่ม Memory Card ได้โดยไม่ต้องแชร์ช่องใส่ซิมอีกด้วยครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ซิมได้ สอง ซิมพร้อมๆกันพร้อมเพิ่ม Memory Card ได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อได้ครบครันทั้ง Wi-Fi ห้า Dual Band Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ ยู เอส บี ซี โอ ที จี ให้เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนั้นยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ด้านชิปประมวลผลเลือกใช้ชิป Exynos แปดห้าศูนย์ ซึ่งเป็นชิปที่มีประสิทธิภาพสูงของทาง Samsung นะครับ แรมหน่วยความจำแรมเนี่ยอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ รอมอีก หกสิบสี่ กิกะไบต์ พร้อมระบบปฏิบัติการ One UI สี่จุดหนึ่ง ที่ครอบอยู่บน Android 12 ซึ่งเป็นตัวที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้ครับ สำหรับความคุ้มค่าที่สองนะครับก็คือเรื่องของระบบกล้องที่มีเลนส์มาให้เลือกใช้ถึง สาม ชุดนะครับ เลนส์หลักของเขาเนี่ยให้ความละเอียดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับ จะเอาไว้ใช้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือเก็บรายละเอียดระยะใกล้ๆก็สามารถทำได้เลยนะครับ จากที่ผมได้เอาไปลองใช้งานในสถานการณ์ต่างๆนะครับ บอกได้เลยครับว่าถ่ายง่ายกว่าที่คิดพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ได้ภาพออกมาสวยงามเกินคาดด้วยครับ จุดหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตนะครับเป็นข้อสังเกตนะครับ ผมว่าในที่แสงน้อยเนี่ยซึ่งมักจะเป็นปัญหากับกล้องของมือถือรุ่นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับมือถือรุ่นนี้เลยนะครับ ด้านซอฟต์แวร์ระบบประมวลผลภาพของเขาเนี่ยผมว่าเขาปรับแต่งมาได้ดีด้วยนะครับทำให้การถ่ายภาพสวยด้วยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ สำหรับความคุ้มค่าที่สามนะครับ ตามมาด้วยหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี พลัส นะครับ พร้อมอัตราส่วนภาพ ยี่สิบต่อเก้า และหน้าจอที่เป็นแบบ Infinity V นะครับ มอบการรับชมที่เต็มตานะครับ ขอบจะบางนิดเดียวเอง แล้วก็มีเรียกว่าได้ว่าหน้าจอเนี่ยเกือบเต็มขนาดตัวเครื่องเลยนะครับ แถมยังตอบสนองได้ลื่นไหลกับ refresh rate สูงสุดที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มีระบบ Adaptive Refresh Rate ที่สามารถปรับ refresh rate ขึ้นขึ้นลงลงตามการใช้งานจริงด้วยนะครับ เพื่อให้การใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพด้านการใช้พลังงานอย่างเต็มที่นะครับ อย่างเช่นเวลาเราเลื่อนหน้าจอไปมาเนี่ย ระบบมันจะปรับไปที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เพื่อให้ภาพมันดู smooth ลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าเราเปิดดูภาพนิ่งๆนะครับ หน้าจอมันจะปรับลงมาที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ตามปกติ เพื่อให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ ผมได้ลองเอาไปเล่นเกมนะครับ แล้วก็ดูหนัง เห็นว่าหน้าจอมันใหญ่ดีนะครับ ก็เลยเอาไปเล่นเกมใช้เล่นเกมดูหนังก็ ถือว่าแทบไม่มีอะไรให้ต้องตำหนิเลยนะครับสำหรับคุณภาพของหน้าจอในมือถือระดับราคานี้ครับ อย่างไรก็ดีนะครับ คุณสมบัติที่เราว่ากันมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ หากว่าเราใช้แล้วก็ต้องคอยมากังวลว่าแบตมันจะหมดไปเร็วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าใช้แล้วต้องคอยมองหาที่ชาร์จแบตหรือว่า power bank อยู่เรื่อยๆ แบบนี้ก็คงไม่ไหวจริงไหมล่ะครับ และนั่นเป็นอีกหนึ่งที่มาของความคุ้มค่าในสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับ คือเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมแปร์อาวนะครับ ให้เราใช้งานได้ยาวๆตลอดทั้งวัน อย่างผมเนี่ยเอาไปลองใช้ลองเล่นลองฟังเพลงเล่นเกมนะครับ สตรีมวิดีโอดูซีรีส์แบบยิงยาวติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับ หลายครั้งที่หยิบมือถือกลับขึ้นมาดูนะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันยังเหลืออยู่เกินเกินครึ่งเลยนะครับ ผมเชื่อแล้วว่าแบตของมันเนี่ยอึดจริงๆครับ ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ คือมือถือรุ่นนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ Adaptive Fast Charging นะครับ สำหรับให้เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็วทันใจ และยังปลอดภัยไปด้วยในเวลาเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น สี่ ความคุ้มค่าหลักๆนะครับ ที่ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส ทำให้ผมรู้สึกประทับใจนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่มือถือในระดับราคาที่ผมเคยหมายตาไว้ก็ตามนะครับ แต่สำหรับคนที่กำลังมองหามือถือเครื่องหลักในงบประมาณที่เน้นความคุ้มค่านะครับ หรือกำลังมองหามือถือที่จะใช้เป็นเครื่องรองเพื่อสำรองใช้ร่วมกับเครื่องหลักนะครับ ผมว่านี่คือมือถือรุ่นใหม่ในเวลานี้ที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยแหละครับ ตอนนี้นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส เนี่ย เขามีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ในราคา สี่พัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทาง Official ของ Samsung นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Samsung Thailand นะครับ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Samsung ดอท คอม สแลช ที เอช ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าทั้งหมดนี้นะครับ คงพอเป็นแนวทางให้คนที่สนใจสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลพิจารณาเบื้องต้นก่อนการตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วชอบใจนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกทีในคลิปสาระความรู้ใหม่ๆในโอกาสต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ